จะเป็นยังไงเมื่อมนุษย์รู้ว่าผึ้งสามารถพูดได้ และมนุษย์ยังต้องเข้าศาลเพราะว่าผึ้งที่พูดได้ฟ้องนั่นเองครับ สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Bee Movie ปี 2007 ผึ้งน้อยหัวใจบิ๊ก และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ยังมีคนดูที่ไม่ได้กดติดตามช่องของเราถึง 90% ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตาม และที่สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมที่ไปรับชมสปอยกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวมาเริ่มต้นขึ้นที่ผึ้งตัวหนึ่ง มีชื่อว่าแบรี่ วันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะจะเป็นวันจบการศึกษาของเขา และจะได้เริ่มทำงานเลย ซึ่งพ่อแม่ของพวกเขาก็ภูมิใจในตัวลูกชายมากๆ ที่แบรี่เนี่ยเรียนจบ ซึ่งไอการเรียนที่ว่าก็ใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันนะครับ เอาเป็นว่าหลังจากที่บอกลาพ่อแม่เสร็จแล้ว แบรี่ก็ขับรถไปรับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าอดัม ระหว่างทางพวกเขายังได้คุยถึงผึ้งตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงกี้ อย่างที่รู้กันครับว่าเวลาผึ้งฝังเข็มในแล้วเนี่ยผึ้งจะตาย แฟรงกี้ก็คือหนึ่งในนั้น แบรี่คิดว่าเขาไม่อยากจะไปแลกชีวิตกับกระรอกหรอกนะ และแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้มาถึงพิธีจบการศึกษา ซึ่งพอประกาศจบโยนหมวกอะไรเสร็จแล้วเนี่ย หมวกคนงานก็ถูกสวมใส่เข้าทันที เรียกได้ว่าเป็นวันแรกที่แบรี่กับอดัมจะได้กลายเป็นผึ้งผู้ใหญ่เต็มตัว ซึ่งผึ้งทุกตัวที่จบการศึกษาจะได้เข้าทำงานที่อุตสาหกรรมผึ้ง อดัมบอกว่าวันนี้คือวันแรกแค่ไปประถมนิเทศเฉยๆ ทางฝั่งแบรี่ก็ตื่นเต้นมากๆครับ ซึ่งระหว่างทางก็จะมีผึ้งพิธีกรที่คอยแนะนำส่วนต่างๆ ซึ่งที่ทำงานหลังเรียนจบที่ว่าก็จะมีหลายแผนกมากๆครับถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็คือตำแหน่งป้ายสารน้ำผึ้งแผนกบัญชี หรือที่เจ๋งที่สุดก็คือการทดสอบหมวกกันน็อกนั่นเองครับ จะยังไงก็แล้วแต่การทำงานของผึ้งทั้งหมด ส่วนใหญ่ผลลัพธ์คือน้ำผึ้งที่หวานหอมนั่นเอง และเรื่องที่ได้ไปกว่านั้น สาวพิธีกรได้บอกว่าผึ้งจะทำงานเดียวไปตลอดชีวิต เล่นเอาแบรี่เนี่ยอึ้งเลยล่ะครับ อีกอย่างพี่พิธีกรยังบอกอีกว่าสายพันธุ์ผึ้งนั้นไม่เคยหยุดงานมา 27 ล้านปีแล้ว แบรี่ที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีก สรุปแล้วคือจะให้เราทำงานจนตายเลยใช่ไหม พี่พิธีกรก็ตอบว่าใช่ครับผึ้งตัวอื่นก็ชอบใจ มีแต่แบรี่คนเดียวนี่แหละที่มองว่ามันแปลก หลังจากที่ปฐมนิเทศอะไรกันเสร็จแล้ว อดัมกับแบรี่ก็ได้มาดูการทำงานของผึ้งส่วนหนึ่งครับ ซึ่งแผนกนี้มีชื่อว่าแก๊งล่าน้ำหวาน เป็นแผนกที่เท่มากๆ ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คือเป็นทหารนั่นแหละครับ ซึ่งตำแหน่งแก๊งล่าน้ำหวานนี้ก็คือต้องไปเก็บเกสรตามที่ต่างๆ เพื่อเอามาไว้ที่รัง เป็นที่ชอบตาของพวกสาวๆมากๆ ในตอนนั้นครับมีสาวๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็มาดูแก๊งล่าน้ำหวานตามปกติ แต่แบรี่ก็เข้าไปเตาะบอกว่าตัวเองเนี่ยคือแก๊งล่าน้ำหวานเหมือนกัน ทีนี้ล่ะตัวจริงเขามาครับเป็นเรื่องเลยแหละ แก๊งล่าน้ำหวานตัวจริงก็ท้าแบรี่ว่างั้นนายลองมาล่าน้ำหวานกับเราไหม เป็นการลาดตระเวนสั้นๆ แบรี่ก็ตอบตกลงไปตามนั้น และภายในคืนนั้นครับ คุณพ่อก็ได้มาคุยกับแบรี่ พูดคุยกันถึงเรื่องการตัดสินใจแผนกการทำงาน ว่าแบรี่เนี่ยอยากจะทำงานแผนกไหน รุ่งเช้าวันต่อมาแบรี่กับอดัมเนี่ยก็มาเลือกงานครับ ปรากฏว่างานเนี่ยมันเปิดเปิดปิดปิดบางครั้งตำแหน่งที่เข้าเนี่ยมันอาจจะเต็ม และบางครั้งมันอาจจะไม่เต็ม สาเหตุที่มันไม่เต็มเนี่ยก็เป็นเรื่อง dark อีกแล้วครับ ก็คือมีผึ้งในตำแหน่งนั้นเนี่ยตายนั่นเอง เอาเป็นว่าก็มาถึงคิวของอดัมแล้ว งานที่มีให้เลือกเนี่ยก็เยอะมากๆ แบรี่ที่ได้มองเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ในตอนนั้นเองครับที่อดัมเรียกหาแบรี่ให้แบรี่เนี่ยช่วยเลือกหน่อย ปรากฏว่าแบรี่เนี่ยหายตัวไปแล้ว ตัดภาพมาอีกทีก็คือแบรี่เนี่ยมาหาพวกแก๊งน้ำหวานตามนัด ในทีแรกผู้กองที่คุมแผนกนี้จะมาให้แบรี่ไปอยู่แล้วครับ แต่พวกแก๊งล่าน้ำหวานเมื่อวานเนี่ยก็คะยั้นคะยอให้แบรี่ไปให้ได้ บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลแบรี่เอง ผู้กองก็ตกลงไปตามนั้น สาเหตุที่แบรี่มาที่นี่ครับ เขาต้องการออกไปดูโลกภายนอก ก่อนที่จะต้องทำงานตลอดชีวิต ซึ่งก่อนจะออกไปด้านนอกรัง ผู้กองเนี่ยก็จะทวนกฎคร่าวๆ ผู้กองบอกว่าการพยากรณ์วันนี้จะมีฝนตก และผึ้งบินกลางฝนไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมระวังพวกคน หมานกหมี และกฎเหล็กของผึ้งนั้น ก็คือการห้ามพูดคุยกับมนุษย์ และแล้วแก๊งล่าน้ำหวานก็ได้ออกจากรัง ไปยังโลกภายนอกครับ แบรี่เองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยเขาไม่เคยเห็นมาก่อน และดูเหมือนว่ารังผึ้งที่ว่าเนี่ยจะอยู่ใจกลางสวนสาธารณะของนิวยอร์ก แบรี่กับแก๊งล่าน้ำหวานเนี่ยก็บินกันสนุกเลยล่ะครับ ระหว่างทางแก๊งล่าน้ำหวานก็บอกกับแบรี่ถึงหน้าที่ที่เราต้องทำก็คือการเก็บและผสมเกสรนั่นเอง และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการเก็บน้ำหวานตามดอกไม้ และระหว่างที่กำลังบินอยู่นั้น ก็มีผึ้งกลุ่มหนึ่งจอดพัก และแบรี่ด้วยก็เช่นกัน ความซวยของแบรี่ก็คือไปจอดพักตรงที่ลูกเทนนิส เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนเนี่ยกำลังเล่นลูกเทนนิสพอดีครับ ว่าแล้วคนเนี่ยก็หยิบลูกเทนนิส แล้วตีเป็นลูกเลี้ยงเลยนะ สุดท้ายแล้วลูกเทนนิสที่ว่ากระเด็นออกนอกสนาม และแบรี่ก็ไปติดอยู่ในเครื่องยนต์รถ เจอกับอะไรมากมายหมูหมากาไก่ สุดท้ายแล้วสามารถรอดมาได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าฟ้าจะไม่เมตตาซะเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกทำให้แบรี่ต้องมาหลบก่อน แบรี่เลือกที่จะหลบอยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่งครับ ความซวยของเขาก็มาอีก ก็คือเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขามาปิดหน้าต่างทำให้แบรี่เนี่ยไม่สามารถออกไปภายนอกได้ ประเด็นคือเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ว่าก็คือสองคู่ผัวเมียที่ไปตีเทนนิสเมื่อกี้นั่นแหละครับ อะไรมันจะเหมาะเจาะเช่นนี้ เอาเป็นว่าแบรี่ในตอนนั้นก็เข้าใจว่าหลอดไฟเนี่ยคือดวงอาทิตย์ ก็ได้บินเข้าไปหัวโหมกเลยครับ สุดท้ายแล้วแบรี่ก็ตัวตกลงมาใส่ซอส เรียกได้ว่าเกือบจะถูกคนกินอยู่แล้ว ในตอนนั้นคนที่เป็นผู้ชายมีชื่อว่าเคนครับ จะเอารองเท้าเนี่ยฟาด แต่แฟนของเขาก็มาห้ามไว้ และปล่อยแบรี่ไป เธอคนนี้ค่อนข้างสวยครับ แบรี่ถูกใจมากๆกับคำพูดของเธอ เพราะตอนเธอปล่อยแบรี่ไปเธอพูดว่าชีวิตของทุกคนมีค่า แบรี่ตอนนั้นก็อยู่รอจนฝนหยุด เขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนนั้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดได้หรือเปล่า เพราะตามกฎแล้วเนี่ยผึ้งห้ามคุยกับมนุษย์ จะยังไงก็ตามแต่ครับ ตอนนี้แบรี่เข้ามาในบ้าน เขารู้ตัวว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนี้มันอาจจะสร้างปัญหาในอนาคต แต่ยังไงก็คิดว่าตัวเองควรจะพูดอะไรสักอย่าง ว่าแล้วแบรี่ก็เริ่มพูด ผู้หญิงที่ได้ยินเนี่ยก็อึ้งมากๆ เธอ stun ไปชั่วครู่ก่อนที่จะตั้งสติได้ว่าผึ้งเนี่ยสามารถพูดได้ ซึ่งก็ดีแหละครับที่เธอไม่ได้ตกใจแล้วก็ทุบแบรี่จนแบนไปซะก่อนนะซึ่งแบรี่ก็บอกว่าผมขอบคุณมากๆกับการกระทำของคุณ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยครับก็ไม่อยากให้แบรี่ไปตอนนี้ อยากจะให้แบรี่เนี่ยมาดื่มน้ำชากันก่อน ซึ่งทั้งคู่ก็คุยกันถูกคอมากๆ แบรี่ก็ได้เล่าเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับพวกผึ้งให้ได้ฟัง และยังปล่อยมุกผึ้งที่คนเนี่ยฟังแล้วงงครับ เอาเป็นว่าแบรี่ก็ได้บอกถึงงานที่เขาต้องเลือกและทำไปตลอดชีวิต แน่นอนว่างานพวกนั้นเนี่ยเขาไม่อยากทำมันสักอย่าง ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับว่าเหมือนกับฉันเลย พ่อแม่ของฉันอยากจะให้เป็นหมอหรือทนาย แต่ตัวฉันเองเนี่ยอยากจะขายดอกไม้ เลยมาเปิดร้านขายดอกไม้นี่แหละ ระหว่างคุยกันอยู่เนี่ยก็มีช่างทำไฟมาดูนะครับ ช่างเนี่ยก็แอบงงอยู่เหมือนกัน ว่าผู้หญิงเนี่ยคุยอยู่กับใคร และแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้แยกย้ายกัน แบรี่ได้เอาเรื่องที่ว่าไปเล่าให้กับอดัมได้ฟังครับ อดัมเนี่ยก็อึ้งมากๆ ที่แบรี่เนี่ยไปคุยกับมนุษย์ ซึ่งอดัมก็พยายามแนะนำให้แบรี่เนี่ยรีบหางานซะ ทุกอย่างจะได้กลับมาเป็นปกติ ซึ่งแบรี่ก็ได้เล่าเรื่องของผู้หญิงที่เขาไปเจอมา เธอมีชื่อว่าวาเนสซ่าครับ วาเนสซ่าเนี่ยเป็นผู้หญิงที่นิสัยดีมากๆ แถมยังสวยอีกต่างหาก และที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือเธอขายดอกไม้ จะยังไงก็ตามแต่ครับอดัมเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยที่แบรี่เนี่ยจะไปคุยกับมนุษย์แบบนั้น ซึ่งตั้งแต่วันแรกที่จบการศึกษา จนมาถึงวันนี้เนี่ยแบรี่ก็ยังไม่ไปทำงานครับ เพราะว่าเขาเลือกงานไม่ถูกว่าจะทำงานอะไร จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ไม่อยากทำหรอกครับ เอาเป็นว่าวันๆแบรี่ก็เอาแต่แช่น้ำผึ้งแล้วก็คอยรับฟังคำบ่นของพ่อแม่ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเอาแต่เพ้อถึงวาเนสซ่าสาวร้านดอกไม้ที่เขาแอบปิ๊งนั่นเอง ว่าแล้วก็หวัดดีพ่อแม่ บอกลาแล้วไปหาสาววาเนสซ่าเลย ในตอนนั้นแบรี่ได้พูดคุยถึงงานทัวร์นาเมนต์ดอกกุหลาบกับวาเนสซ่าครับ วาเนสซ่าเธอก็บอกว่างานดอกไม้ที่ว่าจะจัดขึ้นในทุกปี การที่ได้ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากๆ และระหว่างที่กำลังเดินอยู่ในร้านสะดวกซื้ออยู่นั้น จู่ๆก็มีพนักงานคนหนึ่งมาฟาดแบรี่ครับพอเห็นว่าแบรี่เนี่ยเป็นผึ้งก็เลยโดนวาเนสซ่าเนี่ยดุไปตามระเบียบเลยนะ หลังจากที่แบรี่ตั้งสติได้ เขาก็ได้เห็นกับวิกฤตครั้งใหญ่ ก็คือในร้านสะดวกซื้อนั้น มีน้ำผึ้งเรียงรายอยู่เต็มเลยครับ แบรี่ที่ได้เห็นเนี่ยก็งงเลย ว่าน้ำผึ้งเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมีหลายแบรนด์อีกด้วย วาเนซ่าเธอบอกว่าน้ำผึ้งสำหรับคนเอาไว้กิน แบรี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็สวนไปเลยนะครับ ว่าอาหารคนเนี่ยมีกินไม่พองั้นหรอ รู้หรือเปล่าว่าน้ำผึ้งมันทำยากมาก แบรี่ยังบอกอีกว่าผึ้งไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน นี่มันการขโมยชัดๆ แบรี่จะค้นหาความจริงครับว่าน้ำผึ้งพวกนี้มาจากไหน ว่าแล้วคืนนั้นก็มาประจำการอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ และก็ได้ฉากกับเด็กยกของ หรือว่าพนักงานก่อนหน้านั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยแบรี่ชนะ และเด็กยกของก็ยอมบอกว่าน้ำผึ้งทั้งหมดมาจากฮันนี่ฟาร์ม ซึ่งรถฮันนี่ฟาร์มที่ว่าก็เพิ่งออกจากโกดังไปเมื่อกี้เอง ว่าแล้วแบรี่ก็รีบบินตามไปเลยครับ สุดท้ายแล้วแบรี่ทำสำเร็จ และก็ได้มาติดแอะอยู่ที่หน้ากระจกกับแมลงตัวอื่น ซึ่งแบรี่ก็ได้พูดคุยกับยุงตัวหนึ่งด้วยครับ ยุงตัวนั้นก็ถามว่าแบรี่จะไปไหน แบรี่ก็ตอบกลับว่าเขาจะไปฮันนี่ฟาร์ม ส่วนยุงตัวนั้นบอกว่าจะไป阿拉สกา พวกเขาทั้งสองได้คุยกันระหว่างทางครับ แบรี่ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำผึ้งให้กับยุงตัวนั้นได้ฟัง และแล้วพวกเขาก็ได้แยกทางกันในท้ายที่สุด และตัดภาพมาที่ไร่ฮันนี่ฟาร์ม แบรี่ได้มาถึงและพบว่าพวกมนุษย์นั้นพ่นยาใส่ผึ้งและเอาน้ำผึ้งที่ทำมาอย่างยากลำบากไปอย่างง่ายดายผึ้งที่อยู่ในฮันนี่ฟาร์มนี้ต้องทนทุกข์ทรมาน กับควันที่พ่นเข้ามา แน่นอนครับว่าเหตุการณ์ทุกอย่างแบรี่ได้ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว เพราะที่ฮันนี่ฟาร์มนี้มีเป็นร้อยๆรัง น้ำผึ้งที่ผึ้งอุตส่าห์ทำมาถูกขโมยอย่างหน้าด้านๆเป็นจำนวนมหาศาล เขาได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อแม่ครับ แบรี่ก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งพ่อแม่พี่ๆญาติเนี่ยก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ และยังมีความคิดที่ว่ามนุษย์ขโมยน้ำผึ้งเนี่ยเป็นแค่ข่าวลือ แบรี่เขาทำทุกวิถีทาง ถึงขนาดที่ว่าไปออกรายการข่าวผึ้งเลยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นแบรี่ก็ใช้ร้านของวาเนซ่าในการเป็นถิ่นฐาน เพื่อทำงานรวบรวมข้อมูลและส่งข้อมูลไปให้ศาลนั่นเองครับ ในตอนนี้เคนเนี่ยก็รู้จักแบรี่แล้ว เคนเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าแบรี่เท่าไหร่ เพราะเคนคิดว่าแบรี่เนี่ยสนิทกับแฟนเขาเกินไป แถมเคนเนี่ยยังแพ้ผึ้งอีกด้วย สุดท้ายแล้ววาเนซ่าเนี่ยก็บอกให้เคนกลับบ้านไปก่อนครับ และก็ได้มาช่วยแบรี่นั่นเอง ระหว่างคุยกันอยู่นั้นแบรี่ก็ได้ถามว่าทำไมวาเนซ่าถึงช่วยผมล่ะ วาเนซ่าเธอตอบกลับว่าพวกผึ้งนิสัยดี แถมการขโมยน้ำผึ้งแบบนั้น ความจริงแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งไม่ดีด้วย หลังจากนั้นหลายวันแบรี่กับผึ้งตัวที่เหลือเนี่ยก็ได้มาขึ้นศาล ซึ่งก็เป็นการจับตาของเหล่ามนุษย์มากๆ ว่าผึ้งเนี่ยจะสามารถพูดได้จริงๆไหม มีทั้งนักข่าวแล้วก็ลูกขุน คนมากมายที่มาดูครับ และหนึ่งในนั้นคือทนายของพวกเหล่าแบรนด์น้ำผึ้ง ทนายคนนี้เก่งมากๆ และเขามั่นใจมากว่าเขาจะชนะผึ้ง เขาไม่ชื่อว่ามนกรัมโมรี จะขอเรียกว่ากรัมก็แล้วกันนะ กรัมเป็นทนายของ 5 บริษัทน้ำผึ้งยักษ์ใหญ่ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลย กรัมนะได้บอกกับศาลว่ามนุษย์มีสิทธิ์ที่จะหาสิ่งมีประโยชน์จากธรรมชาติที่พระเจ้ามอบให้มา ถ้าเราต้องอยู่ในโลกที่ยุ่งยากเหมือนกับที่ผึ้งจินตนาการ ลองคิดดูว่าเราจะเป็นยังไง เราจะไม่มีอะไรกินเลย มาทางฝั่งตาของแบรี่กันบ้างครับ แบรี่ได้บอกกับคณะลูกขุนว่าน้ำผึ้งนั้นสำคัญมากสำหรับผึ้งสำคัญกับพวกเราทั้งหมด เราผลิตมันเราทำมัน และปกป้องมันด้วยชีวิต และเป็นเรื่องโชคร้ายที่มีคนในศาลที่คิดว่าสามารถเอาอะไรไปก็ได้จากเรา เพียงเพราะว่าเราตัวเล็ก หลังจากนั้นแบรี่ก็ไปพิสูจน์ความจริงหลายๆอย่างเกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆที่เอาน้ำผึ้งของพวกเขาไป เรียกได้ว่าแบรี่เนี่ยเล่นสนักเลยครับ เรียกว่าหลังจากขึ้นศาลในวันนั้นแบรี่ออกข่าวหน้าหนึ่งทุกหน้าของมนุษย์ เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเลยล่ะครับ และมื้อค่ำนั้น หลังจากที่ขึ้นศาลเสร็จแล้วแบรี่ก็ได้มากินข้าวกับวาเนซ่าซึ่งเคนก็มาด้วย แน่นอนว่าเคนที่เห็นแบรี่เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าแบรี่เนี่ยแย่งที่ของเคนด้วย พอไปในห้องน้ำนะครับพวกเขาก็มีเรื่องกัน สุดท้ายแล้วแบรี่เกือบตาย วาเนซ่าเธอเข้ามาช่วยไว้ได้ครับ แล้วก็บอกเลิกเคนตรงนั้นเลย และการขึ้นศาลวันต่อมากรัมเนี่ยก็เล่นสกปรกครับ โดยการที่เขาเนี่ยพูดเสียดสีพวกผึ้งทำให้อาดัมในตอนนั้นเขาทนไม่ได้ แล้วก็ได้ไปฝังเหล็กในเข้าเต็มๆ นั่นมาทำให้อาดัมเนี่ยอาจจะตายได้ และทำให้คณะลูกขุนเนี่ยย้ายฝั่งครับกรัมที่ถูกต่อยเนี่ยก็โวยวายหนักเลยนะ เข้าแผนเขาพอดี หลังจากเหตุการณ์นั้นอาดัมต้องมาเติมน้ำผึ้งครับ โชคดีที่อาดัมเนี่ยยังไม่ตาย และมีของเล่นดาบมาแทนเหล็กในนั่นเอง เอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ยังไม่ตาย แบรี่เนี่ยก็ไม่ได้คิดแค้นอะไร เพราะในสถานการณ์ตอนนั้นมันควบคุมยากมากๆ อาดัมได้บอกว่าตอนที่ต่อยคนน่ะอะดรีนาลีนมันพุ่งปรี๊ดและมันสุดยอดสุดๆ และระหว่างที่พวกเขาทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีควันบุหรี่ลอยเข้ามาครับทำให้แบรี่เนี่ยคิดอะไรบางอย่างออก ขึ้นศาลวันต่อมาแบรี่ได้เอาเครื่องบางอย่างมาให้ศาลดู นั่นก็คือเครื่องพ่นควันนั่นเอง เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยใช้กับผึ้งซึ่งมันเป็นเรื่องที่รุนแรงมากๆ และก็ได้งัดหลักฐานทุกอย่างมาครับ สุดท้ายแล้วศาลตัดสินให้ผึ้งเนี่ยชนะคดีความไป และเพราะว่าผึ้งชนะคดีความทำให้ศาลเนี่ยตัดสินให้ปิดแคมป์แรงงานน้ำผึ้งหรือก็คือ honey farm รวมถึงแคมป์อื่นๆที่เกี่ยวกับผึ้งทั้งหมดและอีกทั้งจะเอาน้ำผึ้งที่เป็นของผึ้งตั้งแต่แรกกลับคืนมาทุกหยดเลยและแน่นอนครับว่ารวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมจะถูกยึดคืนทั้งหมด แน่นอนครับเพราะเหตุการณ์นั้นผึ้งชนะทำให้ผึ้งทุกตัวเนี่ยไม่ต้องทำงานเลยพวกเขาใช้ชีวิตเปื่อยเฉยอยู่ที่บ้านไม่มีผึ้งตัวไหนทำงานไม่มีผึ้งตัวไหนผสมเกสรผึ้งแต่ละตัวเอาแต่ชิลอยู่ในบ้านเพราะว่ามีน้ำผึ้งที่เก็บไว้ล้นทั้งชีวิตอยู่แล้วครับและเพราะแบบนั้นเมื่อเวลาผ่านไปดอกไม้ที่ต้องการการผสมเกสรจากผึ้งนั้นก็เริ่มเหี่ยวมันเริ่มตายไปทีละต้นการชนะศาลครั้งนี้เป็นข้อดีของผึ้งจริงๆครับแต่มันคือข้อเสียอย่างมหันต์กับสภาพแวดล้อมแน่นอนว่ารวมถึงตัววาเนซ่าด้วยครับวาเนซ่าเธอเปิดร้านดอกไม้เพราะไม่มีดอกไม้แล้วเธอก็ปิดร้านทำให้เธอไม่สามารถขายได้เลยวาเนซ่าได้เอาเรื่องนี้มาบอกให้กับแบรี่และก็ได้พาแบรี่ไปดูสวนสาธารณะที่ในตอนนี้มันแย่มากๆซึ่งวาเนซ่าในตอนนี้เธอก็จะไปงานดอกไม้มันเป็นงานสุดท้ายของปีแล้วและเธอคิดว่าปีหน้าคงไม่มีอีกแบรี่ตอนนี้เขารู้สึกผิดมากๆเขาไม่ได้มีเจตนาจะให้เป็นแบบนี้ซึ่งหลังจากที่รถแท็กซี่ออกไปแบรี่ก็คิดอะไรบางอย่างออกได้ครับเขาได้บินไปหาวาเนซ่าอีกครั้งและบอกว่าจะเอาพวกผึ้งไปผสมเกสรจากดอกกุหลาบในเทศกาลวาเนซ่าเธอก็เห็นด้วยครับว่าแล้วก็เริ่มแผนเลยซึ่งไอ้ดอกไม้ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ต่างประเทศนะครับต้องเอาดอกไม้นี้บินไปที่นิวยอร์กซึ่งแผนก็ทำสำเร็จตอนนี้ดอกไม้อยู่บนเครื่องบินแล้วแต่ปัญหาก็คือกัปตันเครื่องบอกว่าเราจะเลื่อนเวลาในการไปถึงนั่นก็แปลว่าดอกไม้ที่เอามามันจะเน่าแบรี่ได้ไปคุยกับกัปตันครับคุยท่าไหนไม่รู้นะกัปตันทั้งสองก็สลบไปปัญหาตอนนี้คือไม่มีใครขับเครื่องบินครับวาเนซ่าก็เข้ามาแล้วก็ตกใจมากๆเธอต้องควบคุมการบินตอนนี้ประเด็นก็คือเธอบินไม่เป็นเธอได้รายงานเรื่องนี้ให้กับศูนย์การบินได้ฟังครับว่านักบินทั้งสองเนี่ยสลบไปเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยทางศูนย์บัญชาการก็ถามว่าในนั้นมีใครมีประสบการณ์การบินบ้างไหมแบรี่ก็เสนอตัวครับเพราะว่าเขาเป็นผึ้งเขาบินมาทั้งชีวิตตอนนี้นักข่าวเนี่ยมากันเต็มเลยครับเขาอยากจะมาติดตามเที่ยวบินนี้ว่าจะไปรอดหรือเปล่ารวมถึงนักข่าวที่เป็นผึ้งด้วยตอนนี้เครื่องบินเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วแต่พวกกลุ่มผึ้งเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยผึ้งนับล้านมาประคองเครื่องบินไว้และพาลงจอดอย่างสวยงามและดอกไม้ทั้งหมดก็ถูกปล่อยลงมาหลังจากนั้นผึ้งก็เริ่มผสมเกสรครับพวกผึ้งนั้นดีใจมากๆที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนความคิดพวกเขาอยากจะทำน้ำผึ้งและชื่นชอบที่ผู้คนเนี่ยชอบน้ำผึ้งของพวกเขาอีกอย่างเลยก็คือแบรี่ตอนนี้เขาเป็นแก๊งล่าน้ำหวานแล้วหลังจากนั้นพวกผึ้งก็ได้เริ่มปล่อยเกสรให้กับดอกไม้ต่างๆครับทำให้มันกลับมามีสีสันอีกครั้งทั้งสวนสาธารณะและร้านดอกไม้ต้นไม้ต่างๆและนี่คือ Bee Movie ผึ้งน้อยหัวใจบิ๊กสำหรับคนที่ชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ